มาพูดถึงนะสินค้าขายดีกันนิดนึงนะตอนนี้เรื่องผิวขายดีนะก็คืออ่ามีเสียเงินเข้าตลอดตลอดตลอดนะก็คือว่ามีเรื่องของน้ำมันนะกับน้ำมันคู่ฮอตคู่นี้คู่ฮอตคู่นี้นะอันนี้มันหลอดใช้แล้วมันเลยไม่สวยงามนะ คู่ฮอตคู่นี้คู่ละห้าร้อยรีบเลยรีบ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 นะรีบทักมาเลยนะคู่ละห้าร้อยนะ ผิวนะจะร้อนจะหนาวจะเย็นจะร้อนจะชื้นควรใช้คู่ละห้าร้อยบาทนะสั่งสินค้าภายในร้านเชอแตมห้าร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทุกรายการนะห้าร้อยบาทนะและสมุนไพรสามสูตรเชอแตมที่ขายดีตอนนี้นะก็คือจะมีกันแดดตัวแล้วก็สมุนไพรสามสูตรสูตรหนึ่งถ่ายไขมันในเลือดนะแล้วก็ดูแลเรื่องของสัดส่วนแต่ว่ามันจะผอมค่อยๆผอมช้าๆเนิบๆสไตล์สาวใหญ่นะแต่ถ้าไม่ทันอกทันใจฉันอยากจะผอมเร็วๆเผาผลาญเผาผลาญเผาผลาญ กินทั้งสามมื้อนะ นำสูตรสามไปกินคู่กันเลยนะซื้อสูตรสามนี่การันตีเลยสามกิโลหายแน่นอนต่อเดือนสูตรหนึ่งเนี่ยหนึ่งถึงสองกิโลหายแน่นอนนะเพราะฉะนั้นแล้วกินคู่กันไขมันของคุณสัดส่วนส่วนเกินของคุณมันจะหายไปอย่างแน่นอน สามถึงห้า กิโลอ่ะนึกออกไหมทำใจเลยถ้าฉันผอมทำไงทำไงฉันจะสวยแล้วทำไงอ่ะทำตัวไม่ถูกไง เสื้อผ้าเก่าๆใช้ได้เสื้อผ้าใหม่ๆไม่ต้องซื้อของแพงเสื้อผ้าแฟชั่นใส่ได้สบายกระเป๋าเยอะเลยนะแล้วก็สเต็มเซลล์อันนี้คือเน้นความหนุ่มสาวหุ่นดีแล้วสุขภาพดีแล้วก็ต้องฟื้นฟูแต่ละเซลล์นะแต่ละเซลล์ต้องกลับมาแต่ละเซลล์แต่ละเนื้อเยื่อโครงสร้างเนื้อเยื่อเนี่ยมันต้องทำงานกันแบบ spark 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 นะไม่ใช่แบบโหยมัน นะมันมันแย่จับไปตรงไหนมันก็เหี่ยวมันหย่อนอะไรไปหมดเนี้ยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นสเต็มเซลล์ก็ทำงานคู่กันด้วยสามสูตรนี้กินต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมจ๋าดูนะราคานะใต้คลิปสแตมหรือว่าในในเอ่อ เอาบอกกันเลยก็ได้เพราะเวลามันยังเหลืออยู่เนี่ยสูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่งร้อยแคปซูลห้าร้อยสั่งห้าสิบแคปซูลก็ได้สองร้อยห้าสิบนะและสูตรสองสเต็มเซลล์นะ ห้าสิบแคปซูลสี่ร้อยบาทแถมสูตรหนึ่งไปอีกสิบห้าแคปซูลนะสูตรสามนะ อันนี้คือเร่งเร่งผอมนะผอมไวนะเผาผลาญไขมันสูตรสามนะก็ห้าสิบแคปซูลสามร้อยห้าสิบบาทแถมสูตรหนึ่งไปอีกสิบห้าแคปซูลทุกอย่างคือราคาโรงงานให้คุณไปใช้ราคาโรงงานหุ่นดีแน่นอนสุขภาพนำมาแน่นอนอย่าลืมต่อยอดนะสุขภาพกันแล้วเนี่ยอย่าลืมต่อยอดธุรกิจนะบอกต่อนะคุณต้องการมีรายได้ หนึ่งหมื่น สองหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน แสนห้า แสนห้าหมื่นบาทต่อเดือนตั้งเป้าไว้เลยว่าฉันจะบอกจะเล่าต่อคนกี่คน และคุณจะได้กำไรเท่าไหร่บวกลบคูณหารคือถ้าคุณไม่มีเป้าหมายคุณไม่มียอดที่ตั้งไว้คุณก็จะไม่ได้เงินตามนั้นและที่สำคัญถ้าทำธุรกิจ อย่าลืมเอาหนังสือพลังชีวิตสองเล่มห้าร้อยไปอ่าน และนำน้ำมันไปนำน้ำหอมไปนะแล้วจะมีวิธีการโปรแกรมบวกให้คุณด้วยนะการนั่งพลังชีวิตให้คุณโปรแกรมบวกวันนี้นะ ของเกี่ยวกับพลังชีวิตมีไม่เยอะเพราะเราคิดว่าคนจะรวยคนจะสวยมีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นคลื่นพลังงานตรงกันสวยรวยแน่นอนทักมาเกี่ยวกับเคล็ดวัตถุนะคลื่นพลังงานชีวิตโปรแกรมบวกกับศาสตร์พลังชีวิตอาจารย์เทพวงศ์ศิวะจ้า